โอ้ยให้ตายเหอะมันอยู่ไหนวะอ่ะนี่ไงเจอละ นี่ไงล่ะไหนมาทบทวนกฎของโป๊กเกอร์กันหน่อยสิลูกๆของฉัน
เอ่อคนที่ ชนะ จะได้
ฉันกับนายเฮฟวี่เราเล่นกันโดยมีเดิมพัน ใครที่แพ้ต้องจ่ายด้วยการทำงานหลังแข็ง ใครที่แพ้ต้องทำงานบ้านหนึ่งอาทิตย์เต็ม
เดี๋ยวก่อนนะ แปลว่าถ้าพ่อแพ้พ่อก็ต้องทำใช่ไหม
ไม่
แม่ง ขี้โกง
ก็เพราะพ่อกับแม่เล่นแบบแพ้เสียตังค์แล้วคนที่แพ้ก็ต้องจ่ายเป็นเงิน เอาง่ายๆก็เพราะพ่อกับแม่โตแล้วส่วนลูกก็ยังเป็นแค่เด็กง่ายเฮ้ย แม่งเอ้ย แกลมสับไพ่ที
โอเค
ก็ดูคุณจะมีฝีมือดีนี่งั้นก็แจกชิปเลย
โอเค
กฎของเกมนี้แม่งโคตรจะบ้าบอการนับคะแนนนับจากการทั้งบนสนามและมือให้ได้ห้าใบ
ว้าว
แม่ผมว่าทุกคนรู้กฎอยู่แล้ว
ไม่ลูกไม่รู้กฎของไอ้เกมนี่หรอก ถึงทุกคนจะใช้การ์ดบนสนามได้แต่ทุกคนจะมีการ์ดบนมือแค่คนละสองใบ
บ้านะ
โอ้ไม่เอาน่าเฮฟวี่นี่ไม่รู้จริงดิ
ดีถ้าลูกฉลาดนะก็อธิบายกฎที่เหลือมาซะสิ
Texas Hold'em หรือที่รู้จักกันในชื่อ Hold'em ต่างจากโป๊กเกอร์ทั่วไปตรงที่ทุกคนจะได้ไพ่เพิ่มสองใบหลังจากนั้นทุกคนต้องวางเดิมพันและเจ้ามือจะเปิดไพ่สามใบแรกเรียก flop แล้วจากนั้นก็
โอ้พอได้แล้วเก่งจริงหรือพวกคุณฉลาดแล้วเจ้ากุ้งแห้งนั่นอยู่ไหน
อืม เราคิดว่าคงจะไม่ซื้อกุ้งแห้งนั่นก็เพราะว่าอ้อใช้ใช่ไหม เขาควรมาถึงตอนสี่โมง ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วคิดว่าอีกสักห้านาทีคงเดินเข้ามาแล้วพูดเรื่องไร้สาระเช่นเรื่องเห็นสาวแก่ที่กำลังเดินข้ามถนนอยู่
อ่าไม่มีทางที่จะตรงเป๊ะแบบนั้นหรอกฉันว่าอย่างมากก็
เฮ้ยเฮ้ยพวกว่าไง แม่งนายไม่เชื่อแน่ว่าฉันมีสาวแก่เยอะมากแค่ไหน ก็แบบเดินหมอบเฉยๆคงไม่ได้
นี่เข้ามาทางหน้าต่างอีกแล้วใช่ไหม
หญิงสาวมีอายุก็เหมือนกับไวน์บ่มยิ่งเก่าก็ยิ่งมีราคา
เอาล่ะจะเริ่มกันได้หรือยังโอ้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเล่นโป๊กเกอร์คือการซ่อนความรู้สึกจะได้ไม่มีใครรู้การ์ดบนมือของเรา นี่มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเหี้ยอะไรวะเนี่ยใครเป็นคนแจกชิปกูจะไปเยี่ยวใส่มือมัน
ฉันลงสามสิบห้า
หานี่แค่รอบแรกขอผ่านไปไม่ได้หรือไงอะ
เดี๋ยวแม่แม่เพิ่งบอกให้ซ่อนความรู้สึกไปเมื่อกี้เองนะ
แล้วจะให้แม่ซ่อนยังไงถ้าบอกแต่ไพ่เหี้ยแบบนี้เนี่ย เอาเป็นว่าขอหมอบ
โอ้ให้ตายไพ่เอสพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลยสักนิดอะ
คุณทิ้งเอสไปสองใบเนี่ยนะ
ให้ตายเขาไม่ได้ทิ้งเอสองใบเขาแค่ปั่นหัวนายเฉยๆแค่เขาบอกว่ามีไม่ใช่ว่าเขาจะมีจริงสักหน่อย อืม ขอเพิ่มร้อยห้าสิบ
แล้วไพ่ห้าใบที่เหลือผมต้องไปหามาจากไหนแล้วเนี่ย
พ่อพ่อของหนูเราเลยอดเหลือแต่วางเดิมพันหรือหมอบเพื่อดูไพ่อีกสามใบ
ก็ถ้าอย่างนั้นหมอบ
เยี่ยม
เหี้ยอะไรเนี่ย มีแต่ไพ่ห่วยๆ เออฉันขอไปหยิบเบียร์แป๊บ
ดี รู้จักโปรแกรม ซี แอล Bruce ไหม
ไอ้ที่เกี่ยวกับแฮกเกอร์หรือเปล่า
ใช่ ลูกรู้ไหมว่าพ่อลงโปรแกรมบางอย่างไว้เพื่อจำกัดการเข้าถึงพวกเว็บไซต์ที่พ่อคิดว่าไม่ดีสำหรับลูกและเฮฟวี่
แล้วไง มีบางคนพยายามจะเจาะเข้าเว็บไซต์ที่ถูกห้ามโดยใช้โปรแกรมโบราณแบบนั้นหรือไง พวกอ่อนหัด
ไม่ มีคนเจาะเข้าไปในเว็บไซต์ แอบผ่านระบบการป้องกันโดยใช้โปรแกรมที่เลียนแบบ ซี แอล Bruce Guesser สามห้าศูนย์ เพิ่ม สามร้อยห้าสิบ
Guesser สามห้าศูนย์ไม่ใช่โปรแกรมราคาถูกเท่าไหร่ มีแต่ผู้ใหญ่แหละที่ซื้อใช้ได้ ลงเพิ่มเป็นแปดร้อย
ไม่ก็เด็กหนุ่มที่มีฝีมือ เด็กหนุ่มแสนฉลาดที่เป็นที่หนึ่งของชั้นเรียน และรู้วิธีหาเงินจากพวกเด็กที่หัวไม่ค่อยดี คนแบบนั้นคงซื้อโปรแกรมแพงๆได้ไม่ยาก ขอเพิ่มขึ้นเป็นพันห้า
แต่เราก็ไม่ควรปฏิเสธความเป็นไปได้ที่ว่าคนชั่วบางคนมีเงินมากพอซื้อโปรแกรมราคาแพงเพื่อโจมตีและขโมยข้อมูลเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นเป้าหมาย โดยทำเหมือนเป็นฝีมือของเด็กวัยรุ่น ก็ดูเป็นไปได้ เพิ่มเป็น สามพัน
มาละ ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตาแรกคงไม่แรงมาก <laughs> กูว่าแล้วไง รู้งี้เทหมดหน้าตักดีกว่า
เวกกี้ ตรงนี้มีศึกยักษ์ชนกันอยู่ <laughs>
ก็ไม่ขนาดนั้นใช่ แค่คุยกันแบบปกติแบบมีเหตุผลเหมือนดังครอบครัว ฉันเชื่อว่าดีพูดถูก ข้อมูลส่วนตัวของเราถูกเจาะจากพวกแฮกเกอร์ที่มีตังค์เพื่อที่จะเข้าไปดูคลังข้อมูลของเว็บไซต์ที่ถูกห้าม และโจมตีข้อมูลของเราตามแต่ที่มันจะสนใจ หมดหน้าตัก
เชี่ยเอ้ยผ่าน
แกลม ทำไมลูกค้างงั้นอ่ะ
ไม่รู้ เฮฟวี่ลูกแจกไพ่ เอาเลย
โอเค ผมจะเล่นแบบระวัง และลงเดิมพันเฉพาะตอนที่มีแต่การ์ดดีๆเท่านั้น <laughs> เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอ่ะ นี่ผมไม่ฉลาดพอเหรอ แม่ง ผมหมดตูดแล้วเนี่ย
เลิกร้องได้แล้ว อืมเชี่ยแม่งมีแต่การไร้ประโยชน์ ฮึม ฉันคงจะต้อง ผ่าน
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 เช็ค
ผ่าน
ไม่มีใครลงเพิ่มเชี่ยอะไรวะเนี่ย ตอนฉันได้การ์ดห่วยก็เอาแต่ลงเพิ่มลงเพิ่ม แต่พอได้การ์ดดีๆก็เอาแต่ผ่านผ่านผ่านไม่จะเอาแต่ผ่าน พอทีฉันไม่เล่นแม่งละ เฮฟวี่แม่ยกชิปให้แกหมดเลย
จริงดิ
แค่สี่อัน
ครับผม
ให้เฮียนี่แม่งต้องสาบเล่นเสร็จเมื่อไหร่ฉันเผาแม่งทิ้งแน่
พวกมันก็แค่เกม พวกนายต้องแค่เล่นมัน
ไม่เข้าใจ อาเล่นชนะได้ไง พ่อ พ่อรู้จักเขามาทั้งชีวิต พ่อเล่นแพ้เขาได้ไงเนี่ย
ความรู้สึกเขาขัดแย้งกับการกระทำพ่อไม่รู้เขาทำได้ยังไงแต่พ่อคิดแผนชนะเขาไม่ออกเลยในเกมนี้
อืม โอเคเริ่มเลยเถอะ ไม่ต้องเสียเวลา
ตาสุดท้าย
โอเค เริ่มเลยผมผ่าน
ฉันอยากรู้มากเลยว่าจะทำนายแสดงอาการได้มากแค่ไหนเอาไงล่ะไชฟมีอะไรสั่งเสียไหม
นี่พยายามขู่ฉันอยู่หรือไงฮะ
เพิ่มเป็น สองพัน
มา
เยี่ยมจริงๆฉันเหลืออยู่อีก สี่พัน หมดหน้าตัก
เล่นหมดก็เล่นหมดมาสิเปิด
งั้น นายมีอะไร
หมายความว่ายังไงนายมีอะไรฉันไม่รู้หรอก ฉันยังไม่ได้เปิดการ์ดดูเลยจะได้ตื่นเต้นขึ้นไง <laughs> โชคดีจัง
เด็กๆไปจุดไฟหน่อย